รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการ NBT วิถีไทยพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องราวของวิถีวัฒนธรรมภูมิปัญญา ซึ่งก็เป็นอาชีพจากบรรพบุรุษนะคะ นั่นก็คือวิถีแห่งการทำข้าวเม่าอยู่ที่บ้านคำไหลอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีนะคะข้าวเม่าที่นี่นะคะคุณผู้ชมพวกเขาเชื่อว่าเป็นข้าวที่มีคุณภาพ เป็นแหล่งโปรตีนแล้วก็เป็นคุณค่าทางโภชนาการด้วยนะคะ และที่สำคัญไปกว่านั้นค่ะ อาชีพแห่งภูมิปัญญานี้นะคะ ได้ส่งต่อแล้วก็ถ่ายทอดสู่ลูกหลาน จนทำให้ลูกหลานนะคะ มีอาชีพมีรายได้ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะคุณผู้ชมตอนนี้เป็นที่รู้จักโด่งดังไปทั่วประเทศ แล้วก็ส่งออกต่างประเทศด้วยนะคะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรมาติดตามชมพร้อม ๆ กันวันนี้ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านคำไหลนะคะอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานี พาคุณผู้ชมมาดูชุมชนหมู่บ้านที่เขาทำอาชีพเรื่องของการทำข้าวเม่าซึ่งเป็นวิถีแห่งภูมิปัญญามาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมมาคุยกันกับลูกหลาน ซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ เรื่องของการสืบสานภูมิปัญญานั่นเองนะคะ เดี๋ยวอยากให้แนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อยชื่ออะไรคะ
ค่ะ ชื่อนางสาวอภิญญาสุนหานะคะ เป็นเยาวชนของหมู่บ้านนะคะ
ค่ะชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อหมิวค่ะ
อ๋อน้องหมิวนะคะน้องหมิวก็คือเป็นคนที่ คำไหลเลยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็เขาเรียกว่าซึมซับเรื่องของวิถีวัฒนธรรมภูมิปัญญาเรื่องของการทำข้าวเม่าตั้งแต่น้องหมิวเด็กๆก็คือเกิดมาก็คือเห็นคุณพ่อคุณแม่ทำเรื่องของ
ใช่ค่ะ
ข้าวเม่าเล่าให้ฟังหน่อยว่าเส้นทางสายข้าวเม่าตรงนี้ชุมชนของเราเขามีความเป็นมายังไงคะ
คือตั้งแต่เกิดมาก็คือเห็นครกข้าวเม่าเห็นข้าวเม่าเลยน่ะค่ะแต่ก่อนก็จะเป็นแบบใช้เท้าเหยียบในการตำ
ค่ะ ก็คือเป็นแบบภูมิปัญญาดั้งเดิมข้าวก็คือจะไปเก็บเกี่ยวมาจากท้องไร่ท้องนาเป็นข้าวแบบนี้คือต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าข้าวที่จะทำเป็นข้าวเม่าเนี่ยไม่ใช่ข้าวที่แบบเหลืองอร่ามนะจะเป็นข้าวที่อยู่ในช่วงของข้าวน้ำนมอะนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่มีความอร่อยมีโปรตีนสูงมากแบบนี้นะคะก็คือก็จะไปเกี่ยวมานะคะก็คือสมัยโบราณก็คือจะใช้มือเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ใช้มือเกี่ยว
เกี่ยวแล้วก็ เอาเม็ดเนี่ยออกจากรวงแล้วก็เอาไปคั่ว
ใช่ค่ะเอาไปนึ่งก่อน
เอาไปนึ่งก่อนนะคะก็คือเป็นวิธีการที่มีความประณีตนะคะสมัยก่อนนี่คือเขาเรียกว่าใช้แรงงานหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ ใช้แรงงานทุกขั้นตอนเลยค่ะ
ยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ก็เกี่ยวต้องไปแต่เช้า
ค่ะ
ค่ะกว่าจะได้ก็เย็นก็กลับมาก็ต้องมา เอาออกเอาเม็ดออกจาก
ค่ะ
มัดก่อนน่ะค่ะ
อืม
แล้วก็เอามาล้างล้างข้าวลีบเอาข้าวลีบที่มันลอยตัวขึ้นข้างบนอะออกก่อนแล้วค่อยถึงเอาไปนึ่ง
อืม
นึ่งก็ใช้เวลาประมาณ30นาที
ค่ะ
นึ่งเสร็จแล้วก็ค่อยเอาไปคั่ว คั่วประมาณ1ชั่วโมงถึง2ชั่วโมงการคั่วคือแต่ก่อนจะไม่ได้ ใช้เครื่องจักรเข้ามาช่วยจะเป็นการ เราจะไปนั่
นั่งคนเองคั่วอยู่ตรงนั้นเลย
งคนเองค่ะ ใช่ค่ะใช้จานที่มันเป็นกระเบื้อง
อืม
ที่เป็นสีขาวๆแต่ก่อนนะ
ค่ะ
คน
อืม
กับทนกับความร้อนอยู่อย่างนั้นประมาณ1-2ชั่วโมงและทีนี้ก็ตากให้ผึ่งให้มันแห้ง
อืม
ก่อนแล้วค่อยเอาไปตำตำนี้ใช้ประมาณตำประมาณ3รอบถึงจะได้3-4รอบถึงจะได้แล้วก็แต่ก่อนจะใช้เป็นการครกกระเดื่องเขาเรียก
ค่ะ
ค่ะในการเหยียบในการตำแต่ละรอบ
อืม
ค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆคือใช้เครื่องอีแต๋นเข้ามากระตุ้นในการตำ
ค่ะ อืม
ค่ะก็ นานพอสมควร
ก็คือต้องเป็นคนที่มีความแข็งแรงด้วยนะคะในการที่จะตำในสมัยก่อนแต่ว่าทุกวันนี้ก็มีการพัฒนาขึ้นมาเพื่อที่จะใช้เครื่องทุ่นแรงเข้ามาแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังคงวิถีของเรื่องของกระบวนการแห่งภูมิปัญญาอยู่ก็คือกระบวนการนึ่งกระบวนการคั่ว
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ คั่ว
ก็ยังเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเราใช้เรื่องของเครื่องทุ่นแรงเข้ามา
ยังเหมือนเดิม เครื่องใช่ค่ะ
แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างเราเป็นหนึ่งในลูกหลานของคนบ้านนี้เราภูมิใจยังไงบ้างบ้านเรามีสิ่งดีๆแบบนี้
ก็คือเห็นตั้งแต่เด็ก แล้วก็มันความผูกมัดความเคยชินที่อยู่อย่างงี้ก็อยากรักษาไว้นานๆคือ ทุกวันนี้คือเด็กรุ่นหลังไม่ค่อยจะมาทำกันเพราะว่ามันใช้แรงทั้งวันแล้วก็เหนื่อยในการทำ
อืม
ก็การขายคือมันเป็นถามว่าขายได้ไหมขายได้ทุกวัน แล้วก็คือมันใช้แรงงานเยอะ
ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะคือเราไปทำงานบริษัทอย่างงี้เย็นก็กลับอันนี้คือเช้าเย็น พักวันละ2-3ชั่วโมงแค่นี้ค่ะ
ก็คืออยู่บ้านตัวเองด้วย
ใช่ค่ะ
ทีนี้ถามน้องหมิวหน่อยว่าแปลงข้าวเนี่ยที่เรายืนอยู่ตรงตอนนี้น่ะก็คือเป็นข้าวที่ทำข้าวเม่าอย่างเดียวหรือว่าเป็นข้าวที่เก็บไว้กินตลอดทั้งปีหรือว่าเป็นข้าวแบบไหนคะ
ก็ จะแบ่งไว้กินแล้วก็ไว้ทำข้าวเม่าค่ะข้าวเม่าจะทำได้แค่ถ้าเกี่ยวออกอย่างงี้อะค่ะจะทำได้อีกรุ่นหนึ่งคือเป็นรุ่นลูกลูกข้าวอีกรอบหนึ่ง
อื
ใช่ค่ะ
ค่ะก็คือมันก็จะขึ้นมาอีก
ใช่ค่ะ
โดยที่เราไม่ต้องไปหว่านอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องไปทำอีกแล้วคือมันจะขึ้นมาอีกเป็น2รุ่น
ใช่ค่ะ
แสดงว่าเราก็ทำได้ตลอดทั้งปีใช่ไหมคะ
ทั้งปีค่ะถ้ามีน้ำพอก็ยิ่งแบบได้ทั้งปีไม่มีช่วงหยุดเลยค่ะ
แล้วถ้าเปรียบเทียบระหว่างการขายข้าวนาปีเนี่ย ให้กับโรงสีอย่างเงี้ยกับการทำข้าวเม่าแบบนี้แล้วเราขายเองอยู่ที่บ้านเป็นภูมิปัญญาแบบไหนดีกว่ารายได้ดีกว่า
ข้าวเม่าดีกว่าค่ะ
ข้าวเม่าดีกว่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเผื่อมีใครสนใจอยากจะสั่งซื้อข้าวเม่าหรือว่าอยากจะมาดูกระบวนการทำนี้ได้ไหมติดต่อยังไงบ้างคะ
ค่ะติดต่อทางเพจได้แล้วก็เบอร์ส่วนตัวได้ค่ะแล้วก็ติดต่อทางผู้นำในชุมชนได้ค่ะ
เบอร์อะไรคะทีนี้
ค่ะเบอร์ติดต่อนะคะ0827551703ค่ะ
ค่ะก็คือเบอร์นี้สามารถที่จะโทรมาสั่งจองข้าวเม่านะคะส่งทั่วประเทศไหมหรือว่าส่งที่ไหนบ้าง
ก็ช่วงขอย้อนเล่าไปช่วงโควิดนะคะคือข้าวเม่าไม่สามารถขายได้
อืม อืม
เพราะว่า โควิดเข้ามาพ่อค้าคนกลางก็ไม่สามารถเข้ามารับได้ ช่วงนั้นหนูก็เลยทำเพจรู้จักกับไปฝึกงานที่พชพี่แกก็แนะนำให้ทำเพจขึ้นมา
ค่ะ
ทำเพจข้าวเม่าก็ ตอนนั้นผลตอบรับคือดีมากคือคนสั่งทั่วประเทศ ส่งต่างประเทศด้วยตอนนั้น
ส่งต่างประเทศด้วยประเทศไหนคะ
ใช่ ออสเตรเลียค่ะ
โอ้โฮส่งไปที่ออสเตรเลียด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะก็ใครที่สนใจนะคะอยากจะได้ข้าวเม่าที่มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นภูมิปัญญาแบบดั้งเดิมแล้วก็ทำด้วยความประณีตนะคะเป็นงาน handmade อย่างหนึ่งนะเป็นแล้วก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งด้วยนะคะคุณผู้ชมสนใจก็ติดต่อมาตามที่นะคะน้องหมิวนะคะได้ให้เบอร์ติดต่อไปนะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูกระบวนการทำกันหน่อยนะคะจะได้เห็นภาพชัดเจนกระบวนการทำกว่าจะมาเป็นข้าวเม่าที่อร่อยเขาทำกันยังไงค่ะไปชมกัน
ก็เริ่มแรกการทำข้าวเม่าเนี่ยจะเป็น ภูมิปัญญาชาวบ้านตั้งแต่ตอนแรกนะครับ แรกๆนี่จะใช้แรงงานของตัวเอง ก็พัฒนาไปเรื่อยตอนนี้จากตำด้วยใช้แรงคนตำคั่วก็ต้องใช้แรงคนทุกอย่างก็ ทำมาเรื่อยๆก็พัฒนาจนเดี๋ยวนี้มาใช้ เครื่องจักรเครื่องมือช่วยลดภาระในการ แรงงานลงนะครับเห็นว่าเดี๋ยวนี้มาเป็นใช้เครื่องจักรแทนแต่ก่อนต้องใช้คนทุกอย่างใช้แรงงานฝีมือของชาวบ้านโดยตรงเลยก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆนะครับเป็นภูมิปัญญาที่ทำมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายจนพัฒนามาถึงทุกวันนี้นะครับ สำหรับ เรื่องการ จำหน่ายการตลาดนะครับก็เดี๋ยวนี้ ผลิตมาแล้วไม่ต้องไปตลาดยากนะครับมีลูกค้ามารับอยู่ที่บ้านเลยสินค้านี่ขายหมดทุกวันนะครับ เป็นภูมิปัญญาที่ชาวบ้านแล้วก็เป็นอาชีพ อย่างหนึ่งของชาวบ้าน เพราะนั้นถ้าใคร มาอุบลมาตรการถ้าอยากทานข้าวเม่าอร่อยก็ต้องมาที่บ้านคำไหลนะครับ ส่งเสริมร่วมกับพช.มาให้คำแนะนำมาพูดถึงเรื่องการตลาด หรือบางครั้งก็ส่งเสริมในเรื่องการขายออนไลน์ด้วย ก็ถ้าอยากทานข้าวเม่าที่อร่อยนะครับมาอุบลต้องมาตรการแล้วมาที่บ้านคำไหลอำเภอตะการพืชผลนะครับเป็น ข้าวเม่าที่อร่อยมากแล้วก็ขายส่งทั้งทั่วประเทศด้วยนะครับ ทางออนไลน์ด้วยหรือถ้าอยากจะมาต้องโทรศัพท์มาก่อนนะครับ สั่งจองได้เพราะว่า ถ้าไม่สั่งจองอย่างมาวันนี้ก็ต้องรอถึงตอนเย็นถึงจะได้นะครับเพราะว่า ลูกค้าเยอะมากครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะคงจะเห็นแล้วนะคะถึงกระบวนการวิถีการทำข้าวเม่าแห่งภูมิปัญญาเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยค่ะว่าเรื่องของช่องทางการตลาดเขามีการขายที่ไหนกันบ้างและที่สำคัญหน่วยงานที่มีส่วนในการส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนนั่นก็คือพัฒนาชุมชนอำเภอตระการพืชผลนั่นเองนะคะอยากให้พี่แจ๋วได้พูดถึงนะคะกับคุณผู้ชมหน่อยว่าเรื่องของการเข้ามามีส่วนร่วมและที่สำคัญเรื่องของการส่งเสริมเรื่องของการตลาดเรามีส่วนร่วมยังไงบ้างคะตรงนี้ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันคำประภัยรักษาขันนะคะพนักงานอำเภอตะการพืชผลค่ะ ค่ะหมู่บ้านคำไหลนะคะก็เป็นหมู่บ้านที่ทำข้าวเม่านะคะทำข้าวเม่ามาตั้งแต่โบราณโบราณเลยนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้เราจะเห็นกระบวนการที่ พัฒนาอย่างต่อเนื่องแต่ก่อนเราก็
ค่ะ
ตำโคกมองโคกกระเดื่องเนาะค่ะในส่วนของข้าวเม่าอำเภอตะการพืชผลหรือว่าข้าวเม่า
ค่ะ
บ้านคำไหลนี่นะคะ การตลาดของเขาจะมี ลูกค้า ที่เป็นขาประจำเลยมาซื้อเป็นพ่อค้าคนกลาง
ค่ะ ก็คือไม่ต้องออกไปขายข้างนอก
ใช่ค่ะมีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อตามในหมู่บ้านเลยแล้วก็ ตรงนี้นี่เราจะไม่ยุ่งยากในการหาตลาดเลยนะคะแต่ว่าในช่วงที่เป็นโควิดเนาะ พ่อค้าแม่ค้าเราก็ออกตลาดไม่ได้ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอตะการพืชผลเราก็ได้ทำเป็นเพจข้าวเม่าอ่อนตะการพืชผล
ค่ะ
นะคะแล้วก็ประชาสัมพันธ์ไปทั่วเราก็ส่งไปทั่วประเทศเลยนะคะส่งออนไลน์ได้นะคะหอม
ค่ะ กระแสตอบรับเป็นยังไงคะตอนนั้น
ดีมากเลยค่ะดีมากแล้วก็ความ คนซื้อก็เยอะนะคะแล้วก็ความหอมความหวานอะไรของเรานี่ส่งวันนี้พรุ่งนี้ได้ทานเลยยังคงความอร่อยเหมือนเดิมนะคะก็อยากเชิญชวนให้ทุกท่านนะคะมาเยี่ยมชมและเลือกซื้อหรือว่าอยากมาชิมมาดูวิถีนะคะมาดูวิถีของการทำข้าวเม่านะคะเป็นแบบโบราณนะคะยังนึ่ง
ค่ะ
หอมกรุ่นอยู่นี่ให้เข้ามาที่บ้านคำไหล ตำบลคำเจริญนะคะอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีเรามีให้ชมทุกฤดูกาลค่ะ
ค่ะก็คือถ้าหากจะพูดถึงเรื่องของข้าวเม่าซึ่งข้าวเม่าเนี่ยนะคะไม่ใช่ข้าวธรรมดาทั่วไปนะเป็นข้าวในระยะน้ำนมนะคะที่เราเนี่ยสามารถที่จะทานได้แล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะมี่โปรตีนสูงด้วยนะคะคุณผู้ชมก็คือจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือต้องบอกเลยว่าเป็นสถานที่ในการทำข้าวเม่าที่แบบเห็นกันสดๆดูกันไปเลยว่าคือกระบวนการที่มีความประณีต
ใช่ค่ะ ใช ค่ะ ใช่ต้องนึ่งทุกขั้นตอน
ทุกขั้นตอน แล้วก็ข้าวก็ไปเก็บเกี่ยวมาจากแปลงนาที่อยู่ตรงนี้นี่เอง
ใช่ เหงื่อ
เป็นข้าวอินทรีย์ด้วย
ค่ะร้อน
นะคะเราตอนนี้เราก็เริ่มที่จะเหงื่อไหลกันออกมาแล้วเพราะว่า
<laughs> เราร้อนมากเลยเหงื่อไหลไคลย้อยเลยนะคะ
เป็นไฟที่มีนึ่งจากเตาถ่านนะคะนึ่งเสร็จแล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการทำที่
ค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นงานประณีตทุกขั้นตอนนะคะยังไงก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะคะเผื่อสนใจอยากจะทานข้าวเม่าอร่อยต้องมาที่บ้านคำไหลตระการพืชผลอุบลราชธานีค่ะ
ค่ะ ต้องเอาไปตาม ใช่ค่ะอุบลราชธานีค่ะเชิญทุกท่านนะคะมาเยี่ยมชมมันเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมจริงๆนะคะข้าวเม่าของเรานะคะอำเภอตะการพืชผลค่ะเชิญค่ะ
ค่ะหลังจากที่เราพาคุณผู้ชมนะคะไปดูกลุ่มทำข้าวเม่าซึ่งต้องบอกว่าเป็นรุ่นสู่รุ่นจริงๆนะคะคุณผู้ชมและที่สำคัญก็คือสร้างรายได้ให้กับลูกหลานนะคะจวบจนทุกวันนี้นะคะแล้วทีนี้ค่ะคุณผู้ชมที่อำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีนอกจากจะมีข้าวเม่าที่แสนอร่อยแล้วนะคะเราก็พาคุณผู้ชมมาในเส้นทางเดียวกันนี้แหละค่ะไม่ไกลมากมาที่บ้านลาดสมดีนะคะคุณผู้ชมที่นี่มีผลิตภัณฑ์ที่ต้องบอกว่าน่าภาคภูมิใจจริงๆนั่นก็คือผ้าไหมและที่สำคัญเป็นผ้าไหมที่มีลวดลายเอกลักษณ์โบราณแล้วก็มีความใส่ใจมีความสวยงามในนั้นด้วยอ้าวจะเป็นยังไงต้องถามคนทอแล้วนะคะเอาเดี๋ยวพี่แนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อปัณพัฒน์นะคะ อยู่เป็นช่างทอผ้าของบ้านลาดสมดีนะคะ ตอนนี้ก็ทอทิวมุกกันอยู่
ค่ะ ค่ะคือผ้าที่เราถืออยู่ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นผ้าไหมที่ไม่ธรรมดานะ
ค่ะ
คะก็คือกว่าจะเป็นผืนผ้าที่สวยงามแบบนี้นะขั้นตอนกระบวนการรวมทั้ง ไหมเนี่ยเรามีการคัดเลือกยังไงบ้างคะ
อ๋อ ไหมนี่เราจะได้มาจากไหมจุนนะคะ เป็นไหมที่ทอจากโรงงาน เพราะว่าจะมีความสม่ำเสมอมากกว่าที่จะทอมือสาวมือนะคะ
ค่ะ
จากจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เราจะสั่งไหมมาจากเพชรบูรณ์
ค่ะ ค่ะพอได้ไหมมาแล้วทำยังไงคะทีนี้
ถ้าพอได้ไหมมานะคะเราก็จะมีการย้อมสีก่อนย้อมสีซึ่งเราจะย้อมตามสีที่สมมุติว่าเป็นแบบนี้เนาะสีแดงสีอันเนี้ยต้องมาเลือกว่าต้องใช้เท่าไรอย่างเงี้ยค่ะสีจำนวนสีเท่าไรไหมเท่าไรค่ะถึงจะได้สีตามที่ต้องการน่ะค่ะ
อืม ค่ะ อืมค่ะแล้วลวดลายต่างๆรวมทั้งเรื่องของการใส่งานไอเดียใส่งานโบราณใส่งานจกดาวพวกเนี้ยใครมาช่วยคิดคะตรงนี้
อ๋ออันนี้มันจะเป็นผ้าคือแรกๆเลยเขาจะมีตัวอย่างมานะคะแล้วก็จะมานับทีละเส้นว่าช่องเนี้ย
ค่ะ
มีกี่เส้น
ค่ะ
แล้วก็จะมีการไปเขาเรียกว่าค้นเนาะที่จะทำลายริ้วตัวเนี้ยค่ะต้องนับว่าร่องนี้กี่เส้นช่องนี้กี่เส้นน่ะค่ะ
อืม ค่ะ
ซึ่งทั้งหมดนี่จะ1,800เส้นคือพื้น45เราจะแยก
ทำไมพี่มีความรู้แบบนี้คะ
ก็จริงๆก็รุ่นสู่รุ่นค่ะแล้วก็มาศึกษาประยุกต์แล้วก็จะมีอาจารย์มาสอนบ้างค่ะ
ค่ะ
จะมีคนที่จากศูนย์ศิลปาชีพอะไรเงี้ยมาสอนบ้าง
อืม
วิธีย้อมไหมเวลา
ค่ะ
สีจะไม่ตกทำยังไงอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ย้อมสีธรรมชาติต้องใช้จากเปลือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็คือ
ศึกษาไปเรื่อยๆรุ่นสู่รุ่นด้วยค่ะ
รุ่นสู่รุ่น ศึกษามาเรื่อยๆแล้วก็มีการต่อยอดไปเรื่อยๆให้เกิดความร่วมสมัยนะคะใส่ได้ทุกยุคทุกสมัย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
นะคะไม่จำเป็นว่าเป็นคนมีอายุนะคะสามารถที่จะซื้อไปแล้วก็อาจจะทำเป็นแบบว่าใส่ให้มันอยู่ในสมัยนิยมก็ได้
ค่ะ ค่ะทุกวันนี้เขาเรียกว่าทิวมุกประยุกต์ค่ะเพราะว่าแต่ก่อนจะไม่มีเชิง
ค่ะ
ที่มีเชิงขึ้นมาเราจะเป็นทิวมุกประยุกต์ที่
เชิงนี่คือส่วนไหนคะ
เชิงคือตรงนี้อะค่ะจะเป็นเชิงของผ้าซิ่นที่ใช้อยู่ด้านล่างนะคะ
อืม
ปกติอาจจะใช้แบบตีนตวย
คือ ภาษาบ้านเรานี่คือตีนซิ่นได้ไหม
ใช่ค่ะได้ค่ะใช่ค่ะใช่ตีนซิ่น
<chuckles> ตีนซิ่นนะ อืม ค่ะ นะคะ ก็จะเป็นลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ของบ้านเราไหมคะ บ้านเรานี่ทอเยอะไหมคะ
เยอะค่ะเกือบถ้าจะนับไปก็คงจะ 80% ใช่ค่ะ
80% แล้วอีก 20% จะถึง 100 แล้วเนี่ย ทำไมเขาไม่ทอ
20%เขาจะมีงานส่วนตัวของเขา
อืมค่ะ
ส่วนมากข้าราชการก็ทอเลิกงานมาก็ทอค่ะ
ค่ะ ก็คือทอใส่เองหรือว่าทอขาย
ทอใส่เองทอขายเพราะว่าเราจะมีร้านรับอยู่ค่ะมีที่ส่ง
อืม
มีที่ขายได้
ถามจริงๆค่ะ ก็คือผืนหนึ่งเนี่ยประมาณกี่เมตร แล้วพี่ใช้เวลาทอน่ะกี่วัน
ผืนหนึ่งจะใช้2เมตรค่ะ2 เมตรมาตรฐานก็คือความสูงนี่จะ102ความกว้างจะ200เซนติเมตร
2 เมตร อืม
แต่เราเวลาทอเราจะเผื่อไว้10เซนเผื่อไว้
102 นี่หมายถึง 120
ความสูงค่ะ102เซนติเมตร
อ๋อ 102 เซนติเมตร
ค่ะมันจะมีกว้างคูณยาวค่ะ
ค่ะ นะคะ
แล้วก็2เมตรนี่จะใช้เวลาอยู่ประมาณ10กว่าวัน
ประมาณเบ็ดเสร็จประมาณ 2 สัปดาห์
ประมาณนี้ค่ะ
ได้ 1 ผืน 2 สัปดาห์นี่คือได้ผืนนี้ทั้งผืน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ โอ้โห ก็ไม่ธรรมดานะคะคุณผู้ชม 2 สัปดาห์เป็นงานละเอียดด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วเผื่อมีใครสนใจอยากจะซื้อผ้าไหมของพี่ทำยังไงคะ ติดต่อที่ไหนได้บ้าง
จะมีเพจนะคะจะมีเพจอยู่แล้วหรือว่าก็โทรมาที่เบอร์โทรได้เลยค่ะ
ขายทุกวันแต่ว่าไม่ได้ทอเสร็จทุกวันนะ
ขายทุกวันค่ะ ไม่ได้ทอเสร็จทุกวันก็ต้องสั่งค่ะจริงๆเราจะไม่มีไหมสต๊อกไว้เพราะว่ามันทอช้า
2 สัปดาห์ แต่ว่าถ้าโทรตอนนี้ได้ปีนี้หรือปีหน้าคะพี่คิวยาวไหม <chuckles>
ปีนี้ค่ะปีนี้ ก็มีคิว
คิวไม่ยาวนะ
อยู่ประมาณ2-3ผืนก็นานอยู่
2-3 ผืนนะคะก็คือต้องเป็นคนที่ใจรัก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในผ้าไหม แล้วก็อยากใส่เป็นผ้าไหมที่มีชีวิตได้นะพี่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็ ต้องมีขึ้นครูเพราะว่ามันเป็นของมาจากพิพิธภัณฑ์จริงๆแล้วทุกคนจะรู้ว่าผ้าทิวมุกเนี่ย
ค่ะ
เป็นผ้ามีเจ้าของไม่ใช่สามารถอันนี้ไม่เชื่อไม่ลบหลู่เนาะ
อืม
ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทอได้บางคนทอไม่ได้ก็คือไปไม่ได้
ค่ะ อืม
มันก็แล้วแต่เหมือนกับว่าผ้าพันยานางเนี่ยเขาจะเลือกคนทอ
อืม
ไม่ใช่ทอทั้งหมู่บ้านรายนี้จะทอเฉพาะคนค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มสั่นแล้วเนี่ย <chuckles> มีผ้าเป็นเจ้าของด้วย
<laughs>
ฝากคุณผู้ชมไปด้วยเผื่อใครสนใจนะคะเผื่อใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ
ดูสังเกตดูเขาต้องบูชาประจำ ค่ะติดต่อมาที่เบอร์โทรนะคะ085 744 8004ปณพัฒน์ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ผ้าไหมที่ทอเอง
ใช่
นะคะ รายละเอียดเป็นยังไงบ้างคะพี่แจ๋วคะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นผ้าไหมของบ้านลาดสมดีนี้ดั้งเดิมเนี่ยก็คือทอผ้าไหมนะคะทอผ้าไหม
ค่ะ
ที่ผ้าไหมลายโบราณนะคะทอทั้งหมู่บ้านเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในช่วงหนึ่งที่ทางจังหวัดอุบลราชธานีรื้อฟื้นนะคะรื้อฟื้นผ้าโบราณของจังหวัดอุบลราชธานีตรงนี้คือที่เขาเรียกว่าผ้าทิวมุกจกดาว นะคะคือเป็นซินทิวเนาะแล้วก็มาจกดาว
ค่ะ
มาทำเป็น ยกมุกยกมุกแล้วก็มีจกดาวอันนี้จะเป็นผ้าโบราณตั้งแต่สมัยรัชกาลที่
ค่ะ
5 ซึ่งของหมู่บ้านราชสมดีนี้โดยดั้งเดิมเนี่ยจะทอผ้าไหมเป็นอยู่แล้วแล้วก็ทางจังหวัดอุบลราชธานีให้มารื้อฟื้น
อืม
นะคะแล้วก็เป็นเราก็ได้ทอผ้า มาอย่างต่อเนื่องตรงนี้ก็คือ จะทอ ที่เป็นรายได้เท่ากับว่าเป็นรายได้หลักของหมู่บ้านเลยนะคะซึ่งตรงนี้เป็นสิ้นทิวมุกจกดาวนะคะราคาก็ค่อนข้าง
ค่ะ
จะสูงอยู่นะคะราคานี้จะเป็นราคาหมื่นขึ้นนะราคาหมื่นขึ้นตรงนี้ถ้าสนใจก็เชิญสักผืนนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะเพราะว่าจะเป็นเรื่องของกระบวนการในการถักทอที่มีความยุ่งยากมีความละเอียดมีความใส่ใจในทุกขั้นตอนและที่สำคัญก็คือเป็นเรื่องราวของการถักทอในแบบลายโบราณด้วยแล้วก็ใส่ศิลปะงานไอเดียเข้าไปอีกนะคะก็เป็นราคาที่สมน้ำสมเนื้อนะคะแต่ว่าถ้าหากว่าใครสนใจนะคะอยากจะได้เป็นเจ้าของหรือว่าเป็นของฝากของที่ระลึกนะคะก็สามารถที่จะติดต่อมาทางพัฒนาชุมชนอำเภอได้ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ ช่างทอ
ค่ะ
ของเรานี่จะเป็นช่างที่มีฝีมือนะคะแล้วก็ได้รับการถ่ายทอดจาก พ่อแม่เนาะพวก
ค่ะ
ปู่ย่าตายายนะคะตามที่เราเห็นขั้นตอนกระบวนการผลิตไม่ใช่ทอหนึ่งสัปดาห์ไม่ใช่เสร็จนะทอหลายวันนะคะก็ใช้เวลาในการทอจะยุ่งยากนิดนึงขั้นตอนซับซ้อนนิดนึงนะคะเชิญได้นะคะ
ค่ะ ค่ะก็ถ้าหากใครสนใจก็เชิญมาศึกษาดูงานก็ได้นะคะมาดูวิธีการทอ
ได้ค่ะมาดูก็ได้ ค่ะ
ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะวันนี้ช่วงท้ายรายการเดี๋ยวอยากให้ทางพี่แจ๋วได้ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยเผื่อว่าอยากจะมาเที่ยวตะการพืชผลเนี่ยมากินข้าวเม่ามาเที่ยวมาช็อปสินค้าในชุมชนอ่ะมาได้ยังไงบ้างช่วงไหนบ้างคะ
ข้าวเม่านี่เรามีตลอดทั้งปีนะคะข้าวเม่าหอมอำเภอตะการพืชผลนี่ขึ้นชื่อนี่เป็นสินค้าโอท็อปเป็นสินค้าเด่นของอำเภอตะการพืชผลเลยเป็นภูมิปัญญา
ค่ะ
ภูมิปัญญาดั้งเดิมอันนี้เราสามารถที่จะมา เยี่ยมชมและเลือกซื้อเลือกชิม
ค่ะ
ได้ตลอดทั้งปีข้าวเม่านี้มีตลอดทั้งปีเพราะว่าอยู่ตะการเราอาจจะมีข้าวนาปังด้วยนะคะข้าวนาปังข้าวนาปีเขาจะ ทำตลอดทั้งปีส่วนการทอผ้านี้ทอทั้งปี
ทอทั้งปีเช่นกัน
ทอทั้งปีเช่นเดียวกันค่ะคือการทำนานี่จะเป็นอาชีพเสริมๆละนะคะแต่ว่าการทอผ้านี้จะทอทั้งปีชมได้ทั้งปีเลือกซื้อได้ทั้งปีนะคะเตรียมเงินเตรียม
ค่ะ อืม
มาเยี่ยมชมได้เลยนะคะแล้วในหมู่บ้านก็มีเยอะด้วยนะคะอันนี้คือจุดหนึ่งนะคะจุดหนึ่งที่เป็นจุดทอโรงทอ
ค่ะ
ของครัวเรือนนี้เขาจะทอตามครัวเรือนนะคะ เราสามารถที่จะมาเยี่ยมชมแล้วก็มาศึกษาดูงานมา ดูขั้นตอนกระบวนการผลิตได้นะคะ
ค่ะก็นะคะเชิญชวนคุณผู้ชมมาช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะขับเคลื่อนประเทศของเรานะคะและที่สำคัญถ้าหากว่าชุมชนไหนพื้นที่ไหนนะคะมีเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะหรือว่าอยากให้เราเป็นสื่อกลางในการนำเสนอก็สามารถติดต่อมาหาเราได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้เวลาของรายการหมดแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะลาไปแล้วนะคะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
ใช่